ดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพามาดู ของเก่าที่เราจะขายกันนะครับ ไปไปดูกันว่าเราขายอะไรครับ อันนี้ออกเหล็กหน่อย เต็มคัน อันนี้เหล็กราคา ที่อื่นเป็นไงกันบ้างครับ ขึ้นบ้างหรือเปล่าไม่รู้ ที่นี่ยังนิ่งๆอยู่เลยยังไม่ ไม่ขึ้นเลย ยังไม่กระดิกเลย ใครอยู่แถวนี้ก็เอ่อแวะเข้ามาขายได้นะครับ เหล็กยังไม่กระดิกเลยนี่ขวดแก้ว ตามคันรถสองคันรถแล้วเนี่ย เต็ม ขวดแก้วก็ยังไม่มีเวลาขายเลย วันนี้ได้ทำการขึ้นเหล็กก่อน ดกนู้นเอานู้นมาเลยดกดก เอออันนั้นมาเลย สีแดงเออสีแดงอ่ะ เอาขึ้นไปเลย ได้ถึงสองตันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ที่อื่นเป็นไงกันบ้าง อันนี้สแตนเลสเหรอ ลองเอามาดูหน่อย ฮะ อันนู้นขึ้นนะสิเออนั่นนะขึ้นอันเล็กๆไม่ต้องขึ้น ไอ้ไอ้เนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยไม่ต้องขึ้นเออนั่นขึ้นไม้หมดเลย นู่นอันนู้นเก็บไว้แต่อันเนี้ยขึ้น เออขึ้นไปเลยนะ เก็บเล็กๆไปให้หมดเลยนะ เออขึ้นไปเลย เออ เออขึ้นไปเลย อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้ไม่ต้องขึ้นนะ เนี่ยไอ้เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยยังไม่ต้องขึ้นเนี่ย อันนี้ขึ้นไปเลย นู่นนะขึ้นไปเลย
สีแดงนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ขึ้นไปเลย อืม ไอ้เล็กๆนี่เก็บไปหมดเลยนะ ขึ้นขึ้นไปเลย บอกมาแล้ว ไปดูอัน กล่องกระดาษ ลังเบียร์ ไปดูนะ อันนี้อยู่ไหนวะ นี่หม้อน้ำ มีเนียม ดูก่อนว่าใช่สแตนเลสหรือเปล่า ไอ้ยาวที่เก็บไว้ไหมอ่ะไว้ข้างบนเหรอ อ๋อ ใคร ผ่านมาแถวนี้ก็ มีอะไรติดไม้ติดมือก็แวะเข้ามาได้นะครับ เรารับซื้ออยู่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ